สวัสดีครับ
<laughs>
กูหายคนดูนานเนี่ยกูเขินนะกูคิดถึงคนดูนะมึงคิดถึงคนดูไหม
อืมคิดถึงสั่นเลยกูไม่ได้ถ่ายคลิปมานานแล้ว
ไอ้เหี้ยนี่คนขี้โกหกอ่ะไอ้เหี้ยอะไรฟิวฟูเดย์นะเว้ย
เอ้ยผมคิดถึงคนดูจริงๆนะครับทุกคนไอ้เหี้ยคนขี้โกหกเลยไอ้เหี้ยไม่ชอบเสียงเลยครับ
ไม่เว้ยกูคือกูจะเกิดว่าแบบใครถามอ่ะหายไปสองเดือนใช่ปะแล้วแบบไอ้เหี้ยไม่ใช่แค่ใครถามเว้ยหมายถึงตัวเราพวกเราด้วยอ่ะหายไปสองเดือน
อืมใช่หายไปสองเดือนเลยฮะ
หายไปแบบแยกย้ายกันอ่ะแบบวงแตกวงแตกจริงๆนะเว้ย
อืม วงแตกจริงๆเลยฮะ
เออกูไม่รู้ว่ารวมครั้งนี้จะมีครบเปล่า
<laughs>
<laughs> กูก็คงเป็นวันนะนะเออแต่ตอนเนี้ยพวกผมมาอยู่ในเกม Minecraft
ครับ
แล้วผมอยู่ใน skin I'm Steve
อืมแต่ผมก็จี้
จริงๆแล้วไอ้นนท์เป็นเจสันโมอาร์นะแต่แต่ skin มันไม่โหลดไม่รู้เป็นหาอะไรเออคือมันไม่ใช่ Minecraft ธรรมดาเว้ย
เออ
มันอยู่ใน Minecraft อะไรรู้ป่ะ
ไอ้เชี่ยแม่แม่ง
ไอ้เชี่ย Minecraft Movie
เอ้ยมูวี่ Addon
Addon Minecraft a Movie เดี๋ยวดิ
เว้ย เดี๋ยว
นี่ไงอ๋อนี่ไงมีบอสใหม่เว้ยสองตัว
เฮ้ยเชียร์ยันแม่ง
เชี่ยหยุดหยุดพีคมั่วซั่วดิกูจะอ่าน
เลย
เฮ้ยมีของใหม่ด้วยเหรอ
ไอ้ของใหม่มีหอกไอ้ฮะ
เชี่ย
แล้วก็มีหมวกเห็ดน่ะเสียง
มึงเห็นทำอะไรได้อะ
ไม่รู้ใส่ขอใส่เดี๋ยวกูอยู่ดูหน้า
เนี่ยมึงดูบอสใหม่เฮ้ยมึงดูบอสใหม่กันดิ
เย็นแม่กูเอ้ยมันไอ้เหี้ย
เชี่ยนี่เหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันกดอย่างนี้ดิไอ้โดนไอ้เชี่ยนี่
กู ไอ้เหี้ยจะมึนอะไร
มืดแล้ว
มันมึงนะดูหน้าใหม่กันนะไปในดูหน้าบอสนะ
นี่ไงบอสใหม่
เฮีย
บอสในเรื่องนี่ไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่ที่มันจิ้มเด็กอ่ะกูหมายถึงว่ามันจิ้มเด็กจริงๆนะมันไม่ใช่จิ้มเด็กของนั้นนะ
จับตายเลยไอ้กูจำได้
เชี่ยเท่อะ
มีหอกด้วย
โอ้ย
เฮียเชฟพิกลิน
เฮ้ยพลิกลิงตีกองเนี่ยตัวนี้กูชอบสุดละ
เอ้ยเฮีย แหม
เฮ้ย
เฮ้ย
เออกูว่ากูต้องขึ้นขึ้นคำเตือนนะว่าแบบมันอาจจะ
เฮ้ย
spoil หนังอะ
เฮ้ย เออว่ะ spoil เชียปิดเลยเชียไม่ดู
ไม่ใช่ให้โตไอ้น้องเซ็นเซอร์เลยไปเอาชีวิตรอดมาที่หนึ่งไอ้เหี้ยกูยังทะเลาะกันอ่ะไอ้เหี้ยจนมืดอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเก่าไอ้เหี้ย
ถืออะไรด้วยถือดาบไอ้เหี้ย
Chicken Jockey ไอ้ไอ้เหี้ย
ตอน
ไอ้รถชน
อืมไอ้เหี้ย
ไอ้รถกูกูติดมุมไอ้ยี่กูติดมุม
ของตกแล้วเนี่ย
ของตกดิกูกำลังแบบ ชิคเก้นจากกี้อยู่อะ แล้วมึงอยู่ไหนนะ
ชิคเก้นชิคเก้นจ็อกเก้
โอ้โห
มาช่วยแล้ว
โอ้ยกูไม่เล่น
เย็นแม่ ไอ้ขวย
กูปวดหัวเลย
นี่ข้างล่างเต็มเลยมันยิงมึงแล้ว
โอ้โห โอ้ยข้างล่างเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
กูตายกันแล้ว เห็นสองด้านชอบใจซี่
โอ้โห creeper โอ้โหคีปโอ้ creeper
กูเชี่ยดูของดูของ
โอ้โห
ไอ้เหี้ยไม่เหลือควยแล้วชีวิตกู ไอ้ไก่ลาวาได้แล้ว
เออมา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  เฮ้ยแต่ไก่นะลาวาในเรื่องเจสันโมอาไอ้นี่นะ ควันออกจมูกเลยนะ
เออจมูกเลย ข้างหลัง
<laughs> กูจะตายอีกแล้ว
แม่กระโดดใส่ ไอ้เหี้ยแม่
มึงจะซ้ำทำเหี้ยอะไรวะควันออกจมูกเลยเหรอ
มัน ก็มันดูหน้าเสริมเลยอะ
กูกูทนไม่ไหวแล้ววะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรนะ อืม
ตีพลังแม่งโหดที่ไหม
สตีสตีฟ creative mode แต่กูอยากจะบอกนะนนท์ว่า ว่าจริงๆแล้วโลกโอเวอร์ไม่ค่อยมีอะไรเลยเพราะดังนั้นเว้ยภารกิจเราคือไป Nether เว้ย
ไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้ใบไม้ มาครับแม่งน่าเลยขึ้นเยอะเลยอ่ะ
คือกูว่าภารกิจเราอะควรควรไปนี่เว้ย ไป Nether ใช่ป่ะ
ใช่
ไอ้เหี้ยต้องหาซากปรักหักพัง เชื่อกูเถอะ
ใช่เออว่านั้นมันง่ายกว่า
เอองั้นงั้นงั้นหาไม้อะไรให้เรียบร้อยกัน กูค่อนข้างสตีฟอะ
เออ
กูค่อนข้างกูค่อนข้างแบบ I am Steve อะ กูสร้าง Nether Nether เสร็จแล้วนนท์
อะ เหี้ยแหละ ไอ้เหี้ยมึงไอ้ไม่ไม่ตัดคลิปเหลือห้านาทีไอ้เหี้ย
ไม่เว้ยคือกูสร้างเท Nether เสร็จแล้วจริงๆไง
เนี่ยเต๋อ
The Nether
เหี้ยยังไง
เฮ้ยมึงมีหอกได้ไง
เหี้ย ไอ้เหี้ยอะไรวะ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไร
เหี้ยอะไร
ตายดิเหี้ย
มึงก็ครูไปคุยกับมันดิ
เดี๋ยวแม่โชคดีแม่งตายก่อนเลยแม่งกูโดน
เฮ้ย
แม่งไม่ใช่ของดีชิบหาย ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูโดนควันออกจมูกเลย เหี้ยแม่ เดี๋ยวบอกเลยกูเป็นหน่อย
กูยิงอะไรออกไปปะ กูไม่เห็นมีเหี้ยเลยในชีวิตนี้
เนี่ยไม่กู
อ๋อนี่ไง ใช่ป่ะ
อะไรวะ
คือเหี้ย เอ้า มันคือปืนยิงมันฝรั่งเว้ย แต่กูยิงแต่กลายเป็นกูยิงไอ้ฝรั่งออกมา
ไอ้ฝรั่งไอ้เหี้ย โอ้ กูเลือก
มีเหี้ยอะไรข้างหลังเนี่ยนุ่น
ญาติ ญาติมาเต็มเลยเหี้ยยินแม่
กูยิงไอ้ฝรั่ง
ไอ้เหี้ยไอ้ฝรั่งเหี้ยอะไร มันไม่เหี้ยไอ้ฝรั่งเอาอะไรเหี้ย แม่
ไอ้เหี้ยโดนโจทย์ตาม
พ่อ มึงมึงเรียกเหี้ยมึงเรียกใครออกมาเหี้ยแม่เต็มเลยเหี้ย
ไอ้ฝรั่ง
ไอ้ฝรั่ง ไอ้เหี้ยเขาไอ้เหี้ยฝรั่ง
เฮ้ยฝรั่งวิ่งตามว่ะ
เจ้าพ่อ
อุ้ยตายง่ายอยู่นะ
เหี้ยกูเก่งไง นี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้นนท์เอาไก่ไป
หมดไรเหี้ยไก่ไก่เหี้ยอะไรกูไม่กินอะไรเหี้ย เอาไว้กูกินได้เอาเป็นทองมาด้วย เดี๋ยวมึงรู้เลย
มึงมึงวิ่งไปก่อนมึงวิ่งไปก่อนมึงวิ่งไปก่อนไอ้ฝรั่งตามหลัง ไอ้นนท์มามาหากูกูให้ของมึงแล้ว
เลยอุ้ยเหี้ย เหี้ยแม่คงแย่แล้วล่ะไอ้เหี้ย
กินไปกินไปกินไป มึงทัน
เหี้ยแม่ต้องได้รู้กูเป็นใครเหี้ยเหี้ยแม่ เหี้ย
เชี่ย
ไอ้เหี้ย
เชี่ยมันใกล้ตายแล้วเว้ย
ไอ้เหี้ยดูแม่งตีกูดิเหี้ย ว้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ
เชี่ยนี่สังเวยไหมครับจริง
เหี้ย
ๆโอ้โห
นี่
เฮ้ยนนท์มึงเอาแล้ว เฮ้ยกูกูมึงเก่งว่ะ
เจสันเมื่อวานทำอย่างเงี้ยอะไรเรื่องกูเห็นอยู่
มันไม่ทำนี่อ่ะ
เหี้ยไอ้กระทะเหี้ยเหี้ยแม่ไม่ไม่มีลูกแก้วอ่ะ
เฮ้ยตายแล้วเหรอ
เออตายแล้วไม่มีลูกแก้วอ่ะ
เฮียแสดงว่าต้องฆ่าอีกตัวหนึ่ง กูมึงรับมือได้วะนนท์ง่ายๆเลย
ตอนแรกกูเป็นเหี้ยอะไรนะ เออ
เดี๋ยวกูช่วย
ไอ้เหี้ย อ๋อไงเหี้ยทีเดียวตาย
โทษทีเหี้ยกูกะจะช่วย
แกอยากจะช่วย
กูแค่อยากจะช่วยไวโอเลต
ไอ้เหี้ยแม่งไม่ตายด้วยกูตาย ไอ้เหี้ยทำเหี้ย
โทษทีบอกไอ้เหี้ยกูตัวซวยไอ้น้อง
ไอ้เหี้ยแม่งตัวสวย
ส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมนะเออมาใครถามคือก็คือคลิปนี้จุดประสงค์คือแบบ กลับมาบอกว่าใครถามกลับมาแล้วนะ
นะครับ
ใช่ไหม ใครถามกลับมาแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ อืมใช่ใช่แล้วก็มา
แต่ครบคนไม่ไม่รู้นะครับผมแต่ถ้าเกิดหลักๆคือผมกับนนท์เนี่ยมาแล้วล่ะ
มองเหี้ยอะไรสัส อยากตาย
กูแค่ กูแค่อยากได้ใจว่าเป็นมึงจริงๆหรือเปล่า
กูรับเลยเอ้ย
แดกที่อะไร
ทีนี้กูไม่ตายวะไอ้เหี้ยพออยู่ในนรกกูโดนเดียวตาย
เออไม่ตายวะ ในนรกมันระเบิดแรงกว่าไง
เออ
ตามหลักความจริงไอ้โง่
เหี้ย พ่อมึงก็จะเดียวตายเหมือนเดิม
<laughs> โอเคบ๊ายบายครับผมเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ